รู้ไหมคนสวิสส่วนมากนะคะ จะไม่รู้จัก TikTok และก็ไม่ค่อยเล่น Social ด้วย คือแขเนี่ยมาเที่ยวกับคนสวิสนะคะวัย สามสิบ นิดๆนะคะ สิบหก คน เชื่อไหมว่าเขาไม่รู้จัก TikTok กันเลย และเขาก็ไม่ติด Social ด้วย เวลาไปเที่ยวด้วยกันนะคะ น้อยมากที่เขาจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น บางคนหนักสุดนะคะ ไม่พกโทรศัพท์ด้วยซ้ำถ้ามาเที่ยวกับเพื่อน เขาบอกว่าอยากใช้เวลากับเพื่อนมากกว่า และนี่ก็คือกิจกรรมที่เขาทำกันค่ะ ขึ้นเขาจับกลุ่มคุยเล่นกีฬา พอไม่คุยกันนะคะ เขาก็หยิบหนังสือมาอ่าน เฮ้ย แขอยู่กับเขาแบบเนี้ยเจ็ดวันเขาก็เป็นแบบเนี้ยทุกวันเลยค่ะ แขก็ถามคนสวิสนะ เวลาเขาไปสถานที่สวยๆเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ถ่ายรูปแล้วก็ไม่แชร์เลย เขาก็พูดกับแขเล่นๆว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวค่ะ ชอบถ่ายรูปสวยๆแล้วก็เก็บไปดูเอง แต่แขก็พอเข้าใจความคิดเขานะ คนที่นี่นะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยพ่อแม่แทบจะไม่ให้เล่นโทรศัพท์เลย เพราะเขากลัวลูกจะสมาธิสั้น และพ่อแม่นะคะก็ค่อนข้างใช้เวลากับลูกเยอะ พาลูกไปทำกิจกรรมต่างๆนะแล้วก็คอยสั่งสอนคนที่นี่นะคะ จะไม่สั่งสอนลูกโดยการตีหรือใช้ความรุนแรง เขาจะอธิบายให้เข้าใจแบบนั่งจับเข่าคุยกันเลย และพ่อแม่นะคะก็จะฝึกให้น้องรักการอ่าน โดยการที่พ่อแม่นะคะจะอ่านหนังสือให้ลูกฟัง คนสวิสถึงเติบโตมาคล้ายๆกัน แต่คนเล่น Social ก็มีนะ TikTok เนี่ยส่วนมากจะเป็นวัยรุ่น แต่บอกเลยนะ เวลาเขารวมตัวกันนะคะ เขาแทบจะไม่สนใจ Social เลยจ้า เอาจริงๆอ่ะ Social มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ถ้าเราใช้ให้เกิดประโยชน์นะมันมีมูลค่ามหาศาลเลย